คือแย่งกินอะเป็นอะไร
ขอแค่
หนูลูก
และเปิดใจให้กับทีมงานของ
ทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นน่ะ
รุ่งฟ้ากฤษดาบารมีนะครับเราจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดนะครับผม
ฟิลเตอร์ไง หนูลูก
นะครับ
หนู
ฝากไปด้วยนะจ๊ะโอเค
วันนี้น้องแนทเล่นคู่น้องนุ่นค่ะ
เจ็ด
หนูลูก
เจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแล้วหนึ่งสองสามสี่
คือแบบไม่มานั่งเนียนๆแล้วแบบว่า
ห้า เจ็ดเจ็ด แล้วหนึ่งสองสามสี่
แล้วมากิน อันนี้คือฉันซื้อมา
ห้า
หนู โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดเจ็ด
ทำไมแย่งกินอ่ะ
เจ็ดเจ็ด หนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ มานั่งอ่ะ มานั่งอ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
อ๋อโอเค หิว แค่นั้นจบ น้องนุกลัวน้องนุ่นกินไม่หมดเลยมากินเป็นเพื่อนเหรอ มาช่วยกิน
ไอ้นี่บอยเดี๋ยวไปถึงบ้านเนี่ยไม่ต้องกลับบ้านนะ
เฮ้ยดูดิเฮ้ยดูดิเฮ้ยว่าก็ไม่ได้ดูดิ
เดี๋ยวเช้าแม่ไปซื้อเหล็กให้เองใช่ไหม
เฮ้ยดูดิ
แล้วเองก็มาออก
เป็นไรอ่ะ
แล้วก็ทำไว้เลยเดี๋ยวให้ที่ร้านมันตัดมาได้
เฮ้ยดูดิ
นะ
ไม่ไม่ ดูแลด้วยนะ
ไม่เราตัดอะสมมติซื้อมันจะต้องสี่เมตรคูณสองเมตรไงก็ตัดสี่เมตรสี่เส้น
มานั่งกินเนียนมากที่ของฉันเนี่ย ของฉันอะ
แล้วก็สองเมตรสามเส้นก็เท่ากับสองเมตรอะสองข้างหกเส้นใช่ไหม
เฮ้ยดูดิ เอ้ยว่าไม่ได้งอนด้วยเอ้ยดูดิ
เมตรอะสี่เส้น เนี่ยเดี๋ยวให้เขาตัดมานั่นเลยก็ได้นะแล้วก็มาออกเออโอเค
เอ้ยงอนแล้วงอนแล้วงอนแล้วทุกคนงอนแล้ว งอนแล้ว
แล้วขาตั้งเนี่ยขาตั้งเองจะทำท่าไหน
เอออะ นี่ไง น้องลุกพี่นั่ง
ขาตั้ง คือที่จะไปเสียบกับดินน่ะเองจะทำท่าไหนแม่ซื้อเล็ก
โอ้โห เนี่ยน่าซื้อไก่จุใจไม่น่าซื้อไก่โดนใจหรอกเอาจริง
เพราะว่ามันจะต้อง พาดตรงนี้อันแล้วไปไปอยู่กับดินอัน
ฮัลโหล ใครมาหาลุงฟ้า ใครมาหากฤษดาซื้อ เค เอฟ ซี มาฝากเขาด้วยเนาะ